คนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจะเป็นเด็กเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องโภชนาการต้องมีการดูแลเป็นพิเศษ แต่ปรากฏว่าพระสงฆ์เนี่ยซึ่งคนคาดไม่ถึงว่าท่านเองก็จะมีปัญหาโภชนาการ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่สสสเนี่ยริเริ่มแล้วผลิตสื่อขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยปรับพฤติกรรม หรือว่าช่วยที่จะชักจูงโน้มน้าวให้พระสงฆ์ฆราวาสสามเณรผู้ค้าผู้ขายอาหารเนี่ยได้มีการทำหรือว่าฉันอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีค่ะ จริงๆมีเคล็ดลับง่ายๆ คือหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเวลาถวายอาหารพระสงฆ์รู้สึกว่าจะต้องพิเศษ แต่อย่าลืมหลักการทั่วไป สี่ ประการด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของผักค่ะ เพราะว่าเราทำวิจัยแล้วปรากฏว่าโอ้โหคนถวายอาหารที่มีผักเนี่ยมันน้อยเกินไปในประการที่สองก็คือเรื่องของโปรตีนค่ะ จริงๆโปรตีนเนี่ยจริงๆเราอยากให้เสริมปลานะคะประการที่สามเรื่องสำคัญมากเลยเรื่องเครื่องดื่มค่ะ น้ำหวานพวกนี้มันมีน้ำตาลเยอะนะนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ลดการถวายน้ำหวาน ประการที่สี่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีคือนมวัวนั่นเองค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการทั้งโปรตีนและแคลเซียมเหมาะสมสำหรับพระสงฆ์และก็สำหรับทุกๆคนด้วยค่ะสสสเนี่ยมีความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าการริเริ่มแล้วก็การมองเห็นปัญหาโภชนาการของพระสงฆ์ในขณะที่หลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ถึง สิ่งที่สสสทำคือการริเริ่ม การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเชื่อมโยง เชื่อมโยงระหว่างโครงการกับพวกภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยเรามาผนึกกำลังเพราะว่าการที่จะแก้ไขปัญหาโภชนาการพระสงฆ์ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ แล้วเราต้องร่วมใจกันไม่ว่าจะเป็นพระเป็นมหาเถรสมาคมหรือจะเป็นหน่วยงานอะไรต่างๆของฆราวาสเนี่ยเราต้องมาจับมือกันค่ะ และสสสเนี่ยมองเห็นมุมนี้และได้ทำหน้าที่และบทบาทนี้มาอย่างเข้มแข็งโดยตลอดเลยค่ะจริงๆโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคนะคะ เรามีทั้งเว็บไซต์นะคะเราสามารถที่จะ search Google แล้วก็พิมพ์คำว่าสงฆ์ไทยไกลโรคเนี่ยค่ะเราก็จะขึ้นเว็บไซต์เลยนะคะแล้วก็ในเว็บไซต์นี้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้นะคะ เรายังมีเพจนะ Facebook Fanpage ของใส่ใจใส่บาตรแล้วก็สงฆ์ไทยไกลโรคแยกกันต่างหากด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านมีช่องทางที่จะเข้าถึง inbox เข้ามาหาเราได้เลยค่ะ เป็นช่วงเวลาพิเศษนะคะ แล้วก็คิดว่าอย่างเช่นสถานการณ์โควิดตอนนี้มันยังทำให้เราเนี่ยเนาะยังควรจะต้องระมัดระวังอะค่ะในการเลือกอาหารที่จะถวายใส่บาตรพระสงฆ์นะคะที่จะต้องคำนึงถ้าเป็นไปได้นะคะทำอาหารเองนะคะเพราะว่ามันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างครบพร้อมไม่ว่าจะเป็นโภชนาการหรือเรื่องของความปลอดภัยอาหารเลือกร้านเนี่ยก็เลือกร้านที่เขามีคุณภาพมีมาตรฐานดีประกอบอาหารเนี่ยได้ปลอดภัยนะคะเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยได้สามารถที่จะฉันอาหารที่ดีมีคุณภาพจริงๆในช่วงมาฆบูชานี้ค่ะ